The Voice Kids สนับสนุนโดย True Online ผ้าอ้อมเด็กมามี่โปโกะแฮปปี้แพน แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม
ไม่ทราบว่าทุกคนจำได้หรือเปล่าคะว่าปีที่แล้วใครมารับผมลงจากเวทีครับ
เออ นั่นสิ นั่นสิ ซานิสิ
งั้นผมขอเลือกพี่ ซานิละกันครับ
มีสายใยกันตั้งแต่ปีที่แล้ว
เขามีสายใยนะ
หล่อนะเนี่ย
เก่งมาก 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 โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะไม่เสียแรงนะ
ครับผม
เกือบปีหนึ่งที่ผ่านมาเยี่ยมมาก สุดยอดสุดยอด
โอเคแล้วกัน
จะชอบ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อมา สาวน้อยนักมายากลที่มาพร้อมกับทรงผมอันเป็นเอกลักษณ์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวีกรเถนแก้ว ชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์น อายุ สิบ ขวบ
เห็นบอกว่าเป็นคู่พี่ชายน้องสาวที่ชอบเล่นมายากลกันมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใครทำตำแหน่งอะไรยังไงบ้างคะ นี่คือ
นักมายากลครับ
นี่คือ
ผู้ช่วยค่ะ ตอนแรกพี่ชายเขาก็อยากเรียนมายากล แม่ก็เลยให้ลองเรียน มายากลกับร้องเพลงมันเหมือนกันตรงที่ต้อง entertain คนให้อยู่ แล้วก็ต้องใช้ feeling หน้าให้ได้ ต้องให้คนเข้าใจไปกับเรา
แล้วคุณแม่สนับสนุนน้องยังไงบ้างคะในเรื่องของการเรียนร้องเพลง
ก็พาน้องไปเรียนค่ะ เห็นตอนเด็กๆ เวลาอยู่ในรถเขาจะชอบร้องก็เลยเออน่าจะลองเรียนเป็นกิจลักษณะดู
ค่ะ
คุณพ่อไม่ค่อยชอบทางด้านกิจกรรมเท่าไหร่ พ่อชอบให้เรียนค่ะ ไม่ชอบให้ร้องเพลง แต่ถ้าได้รางวัลค่ะ พ่อก็จะดีใจ
เป็นยังไงบ้างคะความพร้อมตอนนี้ของใบเฟิร์น
ก็มั่นใจแล้วค่ะ ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดเลยกัน
มีความสุขให้เต็มที่นะคะทำให้สนุกที่สุดเลยนะ พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเวทีกันเลย
มันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องให้ได้อย่างนี้
ต้องยี่สิบยี่สิบ คิดหนักไม่เขาจะกลับมาหา คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจแข็ง มันยังก็กลัวใจจะอ่อนยอมกันไป ไม่อ่านนานานา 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 ไม่ไม่ก็ไม่ต้องเหนื่อยเปลืองเวลาอย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็ไม่นานอย่างนี้แล้วก็รู้แล้วแย่มันไปเลย มันต้องยี่สิบ เย้ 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 มันต้องยี่สิบ เย้
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ลุกดี
สาวสวยชื่ออะไรคะ
ใบเฟิร์นปวีกรเห็นแก้วค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบขวบค่ะ
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นเป็นร็อกเกอร์
ใช่
แต่เสียตรงว่าตัวเพลงมันต่ำ
เออมันต่ำไปไหมคะ
แล้วแล้วหนูก็พยายามที่จะกดลงมันเลยแบบว่า
อืม
หายไปหมดลูก
ร้องลำบากไปหน่อยใช่ไหมคะเนาะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะเวลาที่
ลักษณะเพลงอย่างเงี้ยมันจะ คือถ้าเราหลุดไปแล้วเนี่ยมันจะหาทางกลับยากมากเลยเพราะเสียงดนตรีมันก็จะไม่ค่อยเอื้อให้เราจะหาหาโน้ตที่ถูกเจอ
แต่ว่าวันนี้เก่งมากแล้วนะคะเก่งมากจริงๆหนูต้องภูมิใจตัวเองเยอะๆเลยนะคะ
นะคะลูก
รับแล้วกันนะคะ
มา สวยมากเลย
ถึงเสียงของน้องใบเฟิร์นจะไม่สามารถทำให้โค้ชหันมาแต่ท่าเต้นและลีลาเชื่อเธอว่าไม่แพ้ใครแน่นอน
ชื่อเด็กหญิงยลดีคุ้มกนกการนะคะชื่อเล่นชื่อนาเดียค่ะอายุสิบสองปี
สวัสดีค่ะน้องนาเดียกับคุณพ่อนะคะ
น้องพ่อ
น้องพ่อครับ
รีบเลยคุณอาดูคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่สองอาเป็นตัวแทน
ครับ
มีเรื่องอะไรแบบว่าขำๆของน้องไหมคะ
เลียนแบบเสียง
จริงเหรอ
จริงครับ
เช่นยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชาย วันนี้อากาศมันหนาว
อ๋อมาชอบเรียนเสียงคือชอบชอบกับการเล่นเสียงอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ตอนแรกที่ได้เรียนร้องเพลงก็คุณแม่เล่าให้ฟังค่ะว่าชอบร้องเพลงบนรถค่ะแม่ก็เลยพาไปสมัครร้องเพลงค่ะก็เลยเริ่มเรียนตั้งแต่ประมาณห้าขวบค่ะ
ทุกคนเชียร์หนูอยู่เพราะฉะนั้นมีสนุกให้เต็มที่นะคะ
ค่ะ
ค่ะพร้อมนะ
ค่ะพร้อมค่ะ
You want all my love and my devotion. You want my love and soul right on the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is you really don't have the time. I'm gonna one night only, one night only. That's all you have to spare. One night only, let's not pretend to care. I want one night only, one night only. Come on, big bang, come on. One night only, have to down. We only have till dawn. We only have till dawn. We have till dawn. We only have till dawn.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนาเดียค่ะ
โอ้
นาเดีย
ใส่เต็มมากเลยเมื่อกี้
โอ้ไม่ธรรมดา
สุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆ
เหมือนวันนี้เป็นคืนเดียวที่เหลืออยู่
อายุเท่าไหร่คะ
สิบสองค่ะ
ตายแล้ว
โอ้ยังเหลืออีกเยอะ
สองพี่ยังโดดหนังยางอยู่เลยอ่ะ
ครับ
เธอเล่นเครื่องดนตรีไหมคะ
เล่นเปียโนค่ะ
อืมเรียนร้องเพลงมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณห้าปีได้ค่ะ
โอ้ไม่แปลกใจเนอะ
แม่นแม่น
เก่งมากแม่นมากแล้วเล่นเปียโนด้วยก็ยิ่งมีเสียงในหัวมากๆนะคะอ่ะเลือกเลยลูก
ค่ะก็หนูก็ชอบพี่ๆทุกคนนะคะก็แต่ว่าวันนี้ก็ต้องเลือกได้แค่คนเดียวค่ะก็ขอเลือก พี่ปานค่ะ
ตามใจแม่เลยเนี่ยโอ้โห
อยากจะดีใจด้วยจริงเลย
พี่จะพยายามดูแลหนูอย่างดีที่สุด
ไม่เรื่องพี่ปัง
ไปร่วมดีใจด้วยครับ
ไปสิคะเอาสิคะเอาอีกค่ะ
น่ารักที่สุด
นาเดียบ๊ายบาย
สองคน
โอเคนาเดียทำได้ดีมากทำได้ดีจริงๆครับเยี่ยมจริงๆต่อไปก็รอบ battle
ครับ
ใช่ค่ะ
สู้
สู้ๆค่ะ
ครับผม